เว้ มักหน้าอยู่จ้า อวดเล็บก่อนขั้นตอนแรก <laughs> อยากจะบอกว่าค่ำคืนนี้นะคะ เหมือนคนปากเบี้ยวเลยเวลาติดมาร์กอะ <laughs> ตลกอะ ไม่ได้อยู่กับใครอะเราไม่ได้อยู่คนเดียวเพราะเราอยู่กับต้องเปิดตัวไงดีวะ ขอยิ่งใหญ่
ไม่ต้องหน้าสดก็ยิ่งใหญ่พอแล้ว
หนึ่งสองสามจ้า ผมก็หน้าสดครับแต่ผมมาร์กหน้าผมก็เลยปิดบังใบหน้าไว้ได้ครับ
อิสมี
น้องมัน นั่นเลยครับ ไม่แน่ใจว่าเราเชิญเขามาหรือเขาเชิญเรามา คุณขอบคุณที่คุณเชิญผมมาในไลฟ์ในวันนี้นะครับในไลฟ์ของผมเอง
ครับผม
ครับผม ขอบคุณกิติครับ
ครับคุณกิติ คุณทาปนีค่ะเอ้ยไม่ใช่
<laughs> คุณกิติครับผมอยู่บ้านคุณนะ <laughs> นั่นเลยครับคุณกิติ
ครับผม
ตอนนี้ อะไรอ่ะ มีแต่แหมแหมแหม มีคนบอกว่าให้ปล่อยผมตรงใช่ป่ะอ่ะแป๊บนึง
ผมมันยังจะตรงอยู่เหรอเนี่ยมัดขนาดนี้แล้วไม่น่าจะตรงแล้วปะวะ
ตรงไหมล่ะ เฮ้ยมันเหมือนแบบ something อ่ะ
พอเถอะมาเถอะขอร้องมาเถอะ
เออเอาไปคุย
มาเถอะ
ไม่เองมันเอาไปคุย
เอาไปคุยกันเหรอฮัลโหล บอกถ้าถามว่าง่วงไหมครับง่วงครับ หัวเราะแบบสะใจมากอหย่างว่า ไปเอาไป
วันนี้ผมแค่มาหา inspiration ให้กับชีวิตครับ
ครับ ผมรอ <laughs> รออยู่นะครับ
ใช่ครับ ซึ่งคิดว่ามันน่าจะดีเลย์แน่นอนเพราะว่าตารางงานแน่นมาก แล้วเราก็เลยต้อง
นี่คือช่วงเวลาอุ๋งบ่นถาม
บอลดิ <laughs> ต้องบอลดิ ไม่มีเวลาปั่นหนังสือเลยแต่ก็คือปั่นไปได้แบบ ยังไม่ถึงครึ่งแต่ ก็ดูมีแนวโน้มที่ดี แต่ก็โปรดวางใจจะพยายามแต่สิ้นเดือนนี้ไม่น่าทันไม่น่าทัน คิดว่าเพราะโอ้โห ดูงานโอ้ อยากจะบ่นแต่บ่นไม่ได้จ้า
เรื่องงานไม่ยากจนจ้า
ไม่เรื่องงานไม่ยากจนจ้า
ทำไปจ้า
ทำไปจ้า นั่นแหละครับ และสิวที่เคยผดตอนนี้ก็ขึ้นเป็นเม็ดใหญ่ เนื่องจากว่าสภาพทางฮอร์โมนของความเป็นผู้หญิงนั้น ง่ายๆเต็มเปี่ยม
เต็มเปี่ยม
เต็มเปี่ยมจน สิวเต่งออกมานะ <laughs> นั่นแหละครับ ก็วันนี้ไลฟ์ไม่นาน อย่างที่บอกตอนนี้ก็ไลฟ์ได้ มีคนถามว่าทำไมคุณถึงไม่ไลฟ์
ใครผมอะเหรอ
เออ
ยังไม่ว่างไลฟ์ไงครับ
ไม่ว่าง
เกลียดอะครับก็วันนี้คุณอยากไลฟ์ก็ไลฟ์ไปเลยเดี๋ยวผมไลฟ์วันอื่นก็ได้แม่ มีตั้งหลายวัน
ครับ ครับ อ้อนหน่อย นอนแล้วนะคุณอุ่งมีเรียน ฝันดีจ้าอวดเล็บ glitter ส่วนอันเนี้ยจะเป็นแบบเล็บอุณหภูมิใช่ไหม พอเจอความร้อนมันจะแดงแปรด เออเออเออ จุ๊บเนยโดนไหม <laughs> ไม่บอก แต่เนยเป็นคนจุ๊บก่อน ถามว่ากองโจรก็ไม่ได้กองโจรขนาดนั้นเนาะ ก็เดี๋ยวจะไลฟ์จนกว่าจะครบเวลามาค่ะ เหมือนซอมบี้ไหม ตลกอ่ะ ตอนนี้เป็นซันตาคลอส แต่เนาะ ทำไมเป็นเงี้ย คุณมาร์คมันยุ่ย ฮัลโหลทำไมอ๋อเหรอ นี่แกปัญหามาร์คนี้มาเลย ดูดิ น่ากลัวมาก เฮ้ยอยากรู้สมมติถ้าเป็นอีโมเนี่ยเราฟิลเตอร์อีเด็กนั่นน่ะ นั่นน่ะเนี่ย อ๋อน้องเขาชื่อเทพธิดาดอกไม้ ฮัลโหล น่ากลัว พอเถอะ มันต้องเอาออกยังไงน่ะ โอเค แล้วมันก็โอเค เด็กน่ารัก กลัวชินร่า แม่ออนเคยไปซ้อมที่ดีไหม ไม่เคยค่ะ ซอมบี้ชัดๆ ออนนี่โปโก้ กลัวจริงๆ 31เจ้าหญิงโก อยู่กับใครบ้าง พรุ่งนี้จะมีไปเที่ยวกันนะคะ ถ้าไปเที่ยวเฉยๆ ก็ดูเอา นี่ก็แอบมาเที่ยวเหมือนกัน แอบมาเที่ยว มาปั่นหนังสือครับ เขาเรียกว่าเหมือนเวลาเราอยู่กับอะไรเดิมๆอะ อย่างเนี้ยปั่นหนังสือในห้องไม่ได้เลย ต้องไปปั่นข้างนอกแบบตามคาเฟ่ที่เปิด24ชั่วโมง หรือว่าแบบ ที่มันเปิดดึกๆหน่อยก็นั่งปั่นอย่างเงี้ย รู้สึกว่ามันต้องทำ เพราะว่าจ่ายตังค่ากาแฟไปแล้ว หรือว่าจ่ายตังค่าน้ำ ค่าที่ เขาเรียกค่านั่งไปแล้วอะ ก็เลยต้องใช้ให้คุ้ม แต่ไม่ต้องห่วงปลอดภัยดีจ้า เพราะเรามีแก๊บแก๊บแก๊บ แล้วเธอจะแคบแคบแคบ เที่ยวที่ไหนไม่บอก เดี๋ยวมีคนตามมาช่วงนี้เจอ stalker อยู่ ใช่ ก็ แต่ก็ไม่ต้องห่วง ถ้ามีอะไรมาเกินเลยก็เดี๋ยวจะดำเนินคดีตามกฎหมายแน่นอนค่ะ บอกไว้ก่อนนะคะ ถ้ามาดู จุ๊บจุ๊บ <laughs> ไม่อยู่กันสองคน คนอื่นไม่อยู่เฉยอันน่าผมจะปกป้องเองครับ ขอบคุณนะคะ ไปกับใครบ้างไม่บอก เพราะว่าเขาเรียกมาเที่ยวแบบกองโจรอีกแล้ว <laughs> จุ๊บเนยโดนเป้าไม่บอก ไปถามเนยเอา เอาจริงอยู่ BNK เปลืองตัวมาก มีแต่คนบอกว่านี่เป็นคนเจ้าชู้ ไม่จริงนะคะ มีแต่คนมายุ่งทางนั้น ไม่เข้าใจเหมือนกัน คลิป ก็ ก็น่าจะ เนี่ยดูสิวดิ ครบแล้ว ครบแล้วห้ามเลิกนะ เกลียดอ่ะเออมุกเนี้ยไม่ควรเล่นนะส่วนเธอจะไปจีบใครไม่ควร ไม่ควร ไม่ควรเล่นเด็ดขาด พักผ่อน จะพยายามค่ะ เหนื่อย หนวดขาวเลย นี่เป็นซันตาคลอสเดี๋ยวนึง เหมือนปะ นี่ เอฟเฟกต์ก่อน โฮโฮโฮ ไฟอะ โฮโฮโฮ Happy New Year อันนี้ น่ารักอ่ะ อันนี้น่ารัก โฮโฮโฮ มามามา อันนี้น่ารักอะ เฮ้ยฟิลเตอร์นี่ดี ปิดสิวเลยอะ ไม่มันก็แดงอยู่ดีอะเออ อันเนี้ยคือเจ็บมาก แต่ก็ไม่อยากฉีดเยอะเพราะว่า เดี๋ยวมันจะมีปัญหาถ้าเกิดแบบเจอร้านที่ไม่ดีแล้วฉีดแล้ว มันจะเป็นหลุมสิวนะคะ ระวัง โอ้น่ารักน้ำหนึ่งเหรอ เออ น้ำหนึ่งมาไลฟ์น้ำหนึ่ง เฮ้ยน้ำหนึ่ง อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก บอกเนยให้มาไลฟ์บ้าง เดี๋ยวบอกให้นะ เนยมาไลฟ์เถอะ อย่านอนดึก ก็ไม่ได้นอนดึก อ๋อ นั่งถูข้างจมูกจ้า เมื่อไหร่มีของมาฝากจากญี่ปุ่น อันไหน อันไหน ไหน ไหน ไหนนะ กลัวนะเราอะ อิอุ๋งเขาอยากให้ไว้หน้ามาอีก มีคนขอมาเยอะมาก แต่ออนคิดว่า คือก็แอบอยากกลับไปตัดหน้าม้า แต่อีกด้านหนึ่งคือมันจะเป็นปัญหาการเต้นมา เพราะว่าหน้าม้าเป็นคือเป็นคนเหงื่อออกเยอะ เขาเรียกว่าไงอะ เป็นคนเหงื่อออกง่ายแล้วหน้าม้ามันเปียกอะ เออ แล้วมันไม่ชอบแล้วทำให้หน้าสั้นอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะแบลก็จริงแต่ก็ แต่อาจจะตัดอีก แต่อาจจะเป็นแบบซีทูเล็กๆแบบ feel Korea ใช่ไหม เออ เหมือนนอนนอนนางก็ตัดหน้ามาซีทูนะซีทูจน จนมันแหวกไปกับ <laughs> ไปกับไรผมอะตอนนั้นตลก โอ้ย เออ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวตัดตามนี่แหละ เดี๋ยวรอดูก่อนหรือไม่ก็อาจจะใส่วิกหน้ามาแทนเนี่ย เพราะว่าแต่แล้วมันจะไม่เป็นซี่อะ มันจะไม่น่าเกลียดอะ โอ้ ตุ๊กตาแมวน้ำ ตุ๊กตาแมวน้ำได้เยอะมาก แป๊บนึง ทิ้งขยะ ตุ๊กตาแมวน้ำได้เยอะมากแล้ว นี่นี้ก็น่ารักเหมือนกัน แมว มอง ระวังคอเสื้อ ไม่เห็นจ้า ตัดผมสั้นแบบมิวสิกไม่น่ารอด ไม่น่ารอดจริงๆ หรือไม่ก็ลองตัดต่อดูได้นะ แต่คิดว่าไม่รอดแน่ๆ แล้วก็เคยเคยถามพี่คอสตูมพี่คอสตูมบอกไม่รอดไม่รอดไม่รอด มันจะต้องหน้าเหมือนในบัตรประชาชนแน่ๆอะไรเงี้ยบัตรประชาชนเก่านะ เพราะตอนนี้บัตรประชาชนใหม่ วิงมาก มาไม่รู้ตัวพรุ่งนี้สอบ สู้ๆนะคะ ก็คิดว่าน่าจะถึงเวลาที่เหมาะสมกับการไปแล้ว บ๊ายบายนะจ๊ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่ บ๊ายบายจ้า